How you coming fast? Why you fucking coming fast?
สามตัวสามตัวสามตัว
Don't do anything stupid.
Let's go.
Take a two.
You stupid.
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไอ้เหี้ยยิงกูคนเดียวเลยสัตว์คนอื่นแม่งเลือดเต็มเลยไอ้เหี้ย
Thank you.
บอกแล้ว บอกแล้วเจอวิชาหาย
Let's do this. Help me! Help me!
การร้องอ่ะคนไทยด้วยไอ้เหี้ยบาสไอ้สัตว์
Go to the fucking gym.
ถามมันไม่ยิงวะสัตว์
Got him!
อะไรขนาดนั้นน่ะ
Got him! Come on, kill me! I'm here!
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนข้ามมาฝั่งกูข้ามมาฝั่งกูข้ามมาฝั่งกูกูไฟไป
อีกแล้วไอ้โอ๊ตย่างสดกูอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงนี่ใช้ได้จริงๆกะฟ้าใส่กูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
กูเห็นมันยังไม่น็อกไงตอนแรกแล้วกูปาไปไอ้สัตว์พอกูปาปุ๊บตายเลย
มึงเล่นระเบิดเก่งนะระเบิดไฟเนี่ยกูบอกเลยกูยกมึงเป็นไอ้นี่เลย
I got supplies.
ขอบคุณด้วย
เข้าขวากูน่าจะขวา
โอเคกูได้ยินละกูเห็นแล้วแหละแอบอยู่แอบอยู่มันมาบอกทำเหี้ยเลยวะมึงหลอกปะเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรตกวะ
เซต6 MG ทองไอ้เหี้ยตรงนู้นไม่เก็บของเลยวะ
น่าจะไม่มีเหี้ย
I got supplies.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
What? มึงไม่น็อกได้ไงวะ What the fuck? เจ็บแล้วเจ็บไปเดียวเจ็บเลยแล้วมึงไม่มึงกลัวไม่มีแล้วมันยิงกันไปแล้วเฮ้ย
มาแล้ว
Why are you running? Why are you running?
นี่
I got supplies.
มันเล็งอยู่เล็งอยู่เนี่ยเล็งอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยมาแล้ว เสียงอะหลุดเมื่อกี้เนี่ย เสียงใคร ไอ้สัสไอ้นี่ โอ้น็อกสองเลยที่
เจ็บนะเจ็บนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ระยงซุปพี่ เดี๋ยว ไอ้สัสกูจะมาแบบฮีโร่
สามตัว
เลยทองวะเลยทองวะ